อีซูซุยอดนักขับมือทองครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศึก King of Champ
อีซูซุยอดนักขับมือทอง สองพันยี่สิบห้า ศึกชิงแชมป์ Isuzu Euro ไฟว์ Max การแข่งขันระดับตำนานที่สร้างสุดยอดนักขับรถบรรทุกระดับประเทศ ช่วยให้ขับรถได้อย่างประหยัดและปลอดภัย อยู่เคียงข้างสังคมไทยมาอย่างยาวนานถึง สิบแปด ปี ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท และตอนนี้นะคะจะก็อยู่ในงานแข่งขันยอดนักขับมือทอง รอบคัดเลือกภาคกลางและภาคตะวันออก บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไง ตามจะไปดูเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงแรมโอ๊ควูดศรีราชานะคะ นี่เลยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ พี่ๆนักขับที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็จะเริ่มมาลงทะเบียนตรงจุดนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ให้บริการอำนวยความสะดวกอยู่นั่นเองค่ะ นี่เลย หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ นี่พี่ๆก็เตรียมจุดนะคะ ให้อ่าพี่ๆนักขับนะคะ ได้มีการพักผ่อน คลายความกังวลรีแลกซ์กันอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะเริ่มงานวันนี้แล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรคะ
พี่สมพรทองนำครับ
ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อพิกกี้ครับ
พี่กี้เนาะพี่กี้มาจากบริษัทอะไรคะ
ครับผม เอ็น เอ็น ที สองห้าห้าหก จำกัดครับ
อ่าวันนี้แบบอยู่ในงานแข่งขันเลยนะคะพี่กี้คะ
ครับผม
ตอนนี้พี่กี้ใช้รถอะไรอยู่คะที่ขับอยู่
ของ Isuzu ครับ เอ วี เอ็ม ครับผม
เอ วี เอ็ม เป็นยังไงบ้างการใช้งาน
เอ่อสมรรถนะเยี่ยมมากครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ดีมากครับ
สุดยอดเลยค่ะแล้ววันนี้พี่กี้เนี่ยเตรียมทีมงานมาลงแข่งหรือว่าแข่งเองคะ
ครับผม แข่งเองเลยครับ
แข่งเองเลย
ครับผม
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่คะเนี่ย
น่าจะปีที่ห้าที่หกแล้วนะครับ
โอ้โห แปลว่าหลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้วครับ
แล้วครั้งนี้เนี่ยมีการเตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลย มั่นใจเลย
มั่นใจมากครับ
ยังไงก็ฝากให้คว้าชัยชนะเนี่ยมาให้กับ ซี ไอ จี Group ด้วยนะคะ
ครับผม
สู้ๆค่ะพี่กี้
สู้ๆครับ
ไอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสาโรจน์คงคาวงศ์ครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่นชื่อเท่ครับ
คุณเทพ คุณเทพมาจากบริษัทอะไรคะ
มาจากกิติแสงชัยครับ
อ่ากิติแสงชัยนะคะแต่เป็นยังไงบ้างคะการแข่งขันวันนี้ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นมากครับ
ตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่คะที่เราขับทุกวันนี้
ใช้หัวลาก จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ อยู่ครับ ก็อัตราเร่งดีครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็สมรรถภาพดีครับ
สุดยอดเลยค่ะ วันนี้ค่ะมาส่งทีมงานเตรียมทีมงานมาหรือว่าลงแข่งเองคะ
ลงแข่งเองครับผม
ลงแข่งเองครั้งแรกหรือว่ามาหลายครั้งแล้ว
ครั้งแรกเลยครับ
มีการเตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
ก็ซ้อมมาอยู่ครับ
ซ้อมมา
ซ้อมเต็มที่อยู่ครับ
เต็มที่เลยเต็มแม็กมาเลยใช่ไหม
เต็มที่ครับ
เป็นไงมั่นใจ
มั่นใจมากครับ
เอาเป็นว่านะคะ การแข่งขันครั้งนี้ก็ขอให้สู้ๆแล้วก็คว้าชัยชนะมาฝากด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรคะ
พิทักษ์หอมกุ่นครับ
ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อท็อปครับ
พี่ท็อปอ่ะพี่ท็อปมาจากบริษัทอะไรคะ
บริษัทหอมกุ่น แอล ซี บี Transport ครับ
อ่าคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเจอปีที่แล้วเราก็เจอกันใช่ไหม
ก็ปีที่แล้วมาทดสอบดูครับ
อ่าปีนี้มาลงแข่งเลยนะคะ
ปีนี้มาเอาจริงครับ
พี่ท็อปคะตอนนี้ที่เราแบบขับรถอีซูใช้งานทุกวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ลงเนินไหลดีครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมาก
คือดีเลยตอบโจทย์เลยปีนี้ลงแข่งอีกปีหนึ่ง
นิ่มด้วย ใช่ครับ
อยากจะรู้ว่าพี่ท็อปมีการเตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
ก็ทดลองขับที่บ้าน
ซ้อมมา
ซ้อมนิดหน่อย
ปีนี้เราจะมาแก้มือถูกไหม
แก้มือเอาจริงแล้ว
เอาจริงเอาจริงนะมั่นใจ
ครับ ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไงก็ขอให้พี่ท็อปเนี่ยสู้ๆแล้วก็คว้ารางวัลมาให้ได้นะคะ
ได้ครับได้ครับ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆครับ
สวัสดีครับผมชานนท์ครับผมบริษัทแหลมฉบังอินเตอร์ทานครับ
สวัสดีครับ ผมสุปกรณ์สถิตตารางครับ มาจากบริษัท เค ที ซี Home ครับ
ตื่นเต้นครับผม
พี่ละคะ
ตื่นเต้นกันครับ
โอ้ดีมากเลยครับผมประหยัดครับ
ครับนิ่มครับ
ครั้งที่สองแล้วครับตื่นเต้นครับ
ยังตื่นเต้นอยู่นะแล้วพี่
ใช่ครับผม
ที่แรกครับ
ครั้งแรกเลยเตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
ครั้งแรกเลยครับ ขับส่งงานทุกวันครับ เตรียมตัวทุกวัน
ซ้อมทุกวันเลยนะคะ
เหมือนกันครับผมใช้งานทุกวันครับ
ปีนี้มั่นใจไหมปีนี้มั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับ
ไหม
มั่นใจครับ
เอาชัยชนะมาให้ได้นะคะสู้ๆค่ะ
ครับผมครับสู้ครับ
ผมชื่อสมบูรณ์วราคำมาจากบริษัท เจ เอ Transport ครับ
ชื่อฉัตรชัยสืบสุนทรมาจากบริษัทศรีนครคลองขงครับ
สามร้อยหก อยู่ครับ หัวลากครับ
สามหกเหมือนกันครับ
ก็พร้อมเต็มที่ครับ ก็มั่นใจ
ก็พร้อมครับ
สู้ๆค่ะ
นะครับ มีการอธิบายนะครับถึงแนวคิดนะครับในการดำเนินธุรกิจของ อีซูซุนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจ
ทุกท่านนะครับผมจากที่เราได้ร่วมกิจกรรมเมื่อกี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ารถของเราอะครับรถแบรนด์อีซูซุของเราเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยนะครับผมโอ้มาอย่างยาวนานมากๆ
สวัสดีพี่ๆนักขับทุกท่านเลยนะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะครับ
เชิญพี่ๆนักขับได้เลยนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะครับผมเชิญได้เลยนะครับไปแล้วนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆนักขับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่สนามการแข่งขัน Isuzu ยอดนักขับมือทองนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการทดสอบนะคะภาคปฏิบัตินะคะเก็บคะแนนกันไปต่อค่ะ
เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะไฮไลท์พิธีเปิดของเราก็ยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะ
นะครับเป็นการแข่งขันเรียกได้ว่าระดับตำนานเลยนะครับที่รวมพี่ๆนักขับนะครับจากทั่วประเทศ
อีซูซุยอดนักขับมือทองครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศึก King of Champ
อ่า เราจะมาจากชลบุรีมาที่แหลมฉบัง โอเคนะตอนนี้ อ่ามานะ ตอนนี้ไปถึงหนองมนแล้ว ต้องออกอ่าวไทยไปก่อน ตอนนี้ถึงปากน้ำ ปากน้ำแล้วเข้าไปปทุมธานี
เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้เข้าแข่งขันกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้
โดนไปสองคะแนนแล้วครับ
โดนไปสองคะแนน อ่านิดเดียวนิดเดียวเหลืออีกกี่
ครับ
station
สามครับ
สาม station นะคะ
ครับผม
ที่เหลืออีกสามมั่นใจไหมพี่
ก็ห้าสิบห้าสิบ
เฮ้ยห้าสิบห้าสิบลงกันเป็นร้อยพอดีนะคะก็มั่นใจเต็มร้อยนั่นเองนะคะ
อ่ะ ครับ
เดี๋ยวไปลุยกันต่อเนาะแล้วก็ฝากคว้าชัยชนะมาด้วยนะคะ
ครับผม
สู้พี่สู้สู้ครับ
สู้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่แข่งไปกี่ station แล้ว
สาม station แล้วครับผม
สาม station ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
รอบเช้าก็สอง station แรกก็ลบไปสองคะแนนครับ station ที่สาม
นิดนึง
ได้เก็บเป็นความลับดีกว่าครับได้มาเกือบครึ่งเกือบครึ่งครึ่งนึงครับ
ดีนะคะ บอกเลยว่าสาม station เนี่ยแบบแน่นอนมีความหวัง
ครับผมรอลุ้นครับพอได้ลุ้นอยู่ครับ
เดี๋ยวสู้ๆนะคะพี่นะ
สู้ครับ
อยู่กับผู้เข้าแข่งขันของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่กี่ station แล้ว
สาม station แล้วครับ
สาม station ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างมั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ
เดี๋ยววันนี้มีได้ลุ้นนะ
ครับผม
เดี๋ยวตามไปเชียร์พี่เขาต่อนะคะสู้ๆค่ะพี่
ครับผมครับผม
อีกท่านหนึ่งนะคะ พี่ท็อปเข้าวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกดีมากเลยครับ มีกิจกรรมดีๆบ่อย
ผ่านไปกี่สถานีแล้วคะ
สามสถานีครับ
เป็นยังไงบ้างสามสถานีที่ผ่านมา
ก็น่าจะได้ยี่สิบเต็มทุกสถานีครับ
นี่ใช้คำว่าน่าจะได้แต่ยี่สิบเต็มนะ มั่นใจไหมพี่
มั่นใจครับ
เหลืออีกหนึ่งสถานีใช่ไหม
ใช่ครับ
เนาะก็สู้ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราเตรียมรอประกาศผลกัน
โอเคครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะ จะอยู่กับพี่หมูมาจาก เค ที ซี เนาะพี่เนาะพี่หมูเป็นไงบ้างไปกี่สถานีแล้ว
สามสถานีครับ
เป็นไงบ้างสถานีที่ผ่านมา
ไม่ไม่ไม่ผ่านพอดีเสมอแต้มพอดีครับ
อ๋อเรียกว่าเสมอพอดี
สถานีหนึ่งเต็มครับสถานีสองสิบแปด
นิดนึงสิบแปดสิบแปดเต็มยี่สิบสองแต้มเองเหลืออีกหนึ่งสถานีใช่ไหมคะ
นิดนึงครับ ครับ
สถานีสุดท้ายเป็นไงมั่นใจไหม
มั่นใจอยู่ครับ
เป็นกำลังใจให้กับพี่หมูนะคะแล้วก็เอาใจช่วยด้วยฝากคว้ารางวัลมาให้ด้วยนะพี่นะ
ครับผม
โอเคสู้ๆค่ะอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ครับ คุณสมศักดิ์เป็นทองคำครับ ชื่อไก่ครับ
ค่ะ อ่าพี่ไก่มาจากบริษัทอะไรคะ
นภัสกรครับ
โอ้ตอนนี้พี่ไก่เนี่ยขับรถรุ่นอะไรอยู่คะ
เอ่ออีซู เอ็กแซด สามหกครับ
เป็นยังไงบ้างที่ขับใช้งานอยู่ทุกวัน
ก็ขับง่ายครับ ประหยัด
ช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ นิ่มดีครับ
อ่าวันนี้เรามาแข่งขันยอดนักขับมือทองก่อนการแข่งขันพี่ไก่เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็เตรียมตัวมานิดหน่อยครับ
อ่าแล้วหลังจากแข่งขันเป็นยังไงบ้างพี่วันนี้
สนุกครับ ก็ไม่ก็ไม่ยากก็ไม่ง่ายครับ
ยากไหม
แต่ถ้า
แต่ว่าเราแบบเก็บมาละ
ครับผม
วันนี้มั่นใจไหมคะ
รอบหน้าน่าจะเต็มร้อยอยู่ครับ
รอบนี้ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้ารายการท้อง
ครับผม
เดี๋ยวเราไปฟังผลประกาศกันนะคะสู้ๆค่ะพี่ไก่ค่ะสู้ๆค่ะ
ครับ ครับสู้ๆครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับได้แก่หมายเลข หมายเลขสองครับคุณพิพัฒน์หอมกรุ่นนะครับจากบริษัทหอมกรุ่น แอล ซี บี Transport จำกัดครับทำคะแนนรวมไปได้แปดสิบห้าคะแนนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเชิญรับรางวัลด้านบนเวทีได้เลยนะครับใช่แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับก็จะได้รับเงินรางวัลนะครับ หกพัน บาทนะครับพร้อมกับประกาศนียบัตรด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนนะครับเข้าไปเตรียมตัวนะครับเพื่อฝึกแข่งขันกันต่อในรอบชิงชนะเลิศนะครับเพื่อเจอกับผู้เข้าแข่งขันจากภาคอื่นๆนะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะครับผมให้เกียรติลงแข่งในวันนี้นะครับสุดยอดมากๆเลยแล้วก็สามารถเอาชนะเข้าสู่รอบชิงไปได้ด้วยนะครับผมสุดยอดนะครับ
วันที่เธอนั้นมีความสุขอีซูซุสุขยิ่งกว่า ไม่ว่าเธอจะมีฝันใหญ่ อีซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ จะเหนือจะใต้ไม่ว่าขอดูมือคนรักอีซูซุหน่อยแล้ว ด้วยกันเสมอ ล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า อีซูซุขอเป็นพลังที่พา
และนี่นะคะก็คือตัวแทนของกลุ่มชลบุรีอีซูซุนะคะที่คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะประเภทรถบรรทุกหัวลากมาได้เป็นยังไงบ้างคะพี่รู้สึกไงบ้างกับรางวัลนี้
มีความ มีความสนุกมากเลยครับ และท้าทายดี
นะมีความสุขไหมวันนี้เราคว้ามาได้แล้ว
มีความสุขมากเลยครับ
นะคะแล้วต่อไปเนี่ยเป็นไงเราจะต้องไปรอบประเทศแล้วพี่จะกลับไปเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวจะไปกลับไปซ้อมนิดนึงครับ
นิดเดียวพอเพราะเราที่มาเหนืออยู่แล้วถูกไหม
นิดเดียวครับ
<laughs> ครั้งต่อไปอ่ะเป็นรอบประเทศฝากอะไรถึงรอบหน้าหน่อย
เดี๋ยวเจอกันที่โพเดียมครับ
นี่นะคะต้องที่หนึ่งเท่านั้น
นี่
ถูกต้อง
ครับผม
ที่สุดนะคะก็กลุ่มชลบุรีนะคะก็ขอ
ครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะว่าครั้งต่อไปต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้นะพี่นะ
แน่นอนครับสู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศการแข่งขันยอดนักขับมือทอง สองพันยี่สิบห้า Isuzu Euro ไฟว์ Max และต้องขอแสดงความยินดีกับผู้แข่งขันที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ